เรียบร้อยครับ <laughs> ช่อนข้างทางนะครับผม ครับ กัดกบยางแก้คันจิ๋วนะครับผมสีเหลืองนะครับ หมายแบบนี้ก็ อย่าไปมองข้ามนะครับมีตัวนะครับผม น้ำไม่ลึก แต่ก็ ใช้เหยื่อเน้นตัวเล็กไว้ก่อนนะครับผม เนี่ยครับใส่ กบยางแก้คันจิ๋วครับผมสีเหลืองครับผม ช่อนข้างทางสุดยอดมากๆครับ